สวัสดีครับผม มาเล่นไอ้ ป่ากลางกรุง แถว สุขาภิบาลสอง ขึ้นมาชมวิว เป็นบันไดขึ้นไป ผมเคยมาเมื่อหลายปีก่อนนะ มันจะเป็นหอเนี่ย ไอหอชมวิวเห็นไหมเนี่ยแดงๆอ่ะ ผมเคยมาเมื่อหลายปีก่อนประมาณสามสี่ปีอะ ขับผ่านไปผ่านมาก็ไม่ได้เข้ามา วันนี้ลองเข้ามาดู เงียบดีนะวันปกติ ถ้าเสาร์อาทิตย์น่าจะคนเยอะ เนี่ยเป็นบันไดเดินขึ้นไป ลอง search ใน เอ่อ Google Map ดู มันจะเจอ เนี่ย เป็นหอชมวิว ใกล้ถึงแล้ว มาถึงแล้ว ขึ้นไปเลย ตอนนี้ผมมาเมื่อสามปีก่อน สะพานยังไม่สูงขนาดนี้ เขาน่าจะทำใหม่ โอเค เข้ามาในหอแล้ว ขึ้นไปเลย ข้างหลังมีคลองน้ำ เงียบมาก ไม่มีผมคนเดียวมา เพราะว่ามาวันปกติไง ถ้าวันหยุดคนน่าจะเยอะ สะพานที่เราเดินมา ลมเย็นมาก มุมสูง ยอด อู้ปวดขาอยู่ดิ ย่างวนจั่งซี้ เราจะไปจุดสูงสุด <laughs> ข้างหลังในเมือง เป็นกรุงเทพ ในที่สุดเราก็มาถึง จุดสูงสุด ว้า นี่กรุงเทพแล้วเนี่ย โอ้สุดยอด ฝั่งนู้นจะเป็น สนามบินสุวรรณภูมิ เห็นที่เครื่องบิน โอ้สุดยอด อันนี้เป็นปลายดี เนี่ยข้างล่างเนี่ย เมื่อยอยู่ เดี๋ยวให้เบิ่งสะพานหม้องที่เราย่างหม้องที่ผมย่างมา นี่คือสะพานที่ผมเดินมาเมื่อกี้นะ มาจากทาง เนี่ยทางขึ้นเดินมาเป็นสะพานก็สูงอยู่นะ ข้างล่างนี่เป็นคลองน้ำ เนี่ยมีคลองน้ำ โอ้แดดร้อนมาก ลงมาแล้ว แดดร้อน แต่ก็มีลมนะ มีเหล็กให้จับ เดี๋ยวให้จับ มันจะลื่น โอ้สุดยอดมาก